กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับแอดมินก็จะพาท่านผู้ชมมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่5นะครับซึ่งวันนี้มาดูเต็งแชมป์กันหน่อยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนน้องใหม่นะครับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เราเริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมครับท่านผู้ชมเราไปดูฝั่งเรือใบนะครับกุนซือโจเซฟเป๊ปกูล่านะครับจะขาดอยู่4คนนะครับนาธานอาเก้หลังนะฮะเออร์เลมาลิกลาป็อกนะครับก็หลังนะครับคาวินแรมซี่นะครับกลางรับนะครับส่วนคนที่ต้องเช็คความฟิตนั่นก็คือแจ็คกิลลิตนะครับ โดยทีมนิวนะฮะทางฝั่งของเรือใบสีฟ้านะครับณตอนนี้นะฮะแน่นอนนะครับ พวกเขานะฮะ ก็จะมีทางฝั่งของเออร์ลิง บลาส์ฮาแลนด์นะครับแต่คาดการณ์ก็ว่าน่าจะได้พักนะครับอาจจะมีการหมุนเวียนนักเตะนะครับให้เออร์ลิง บลาส์ฮาแลนด์ได้พักแล้วนะฮะจะส่งศูนย์หน้านะครับก็คือจูเลียน อัลวาเรสลงเล่นแทนในตำแหน่งหน้าตัวเป้านะครับ อันนี้คืออาจจะ rotation นะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับโจเซฟเป๊ปกูเรล่านะครับน่าจะหมุนเวียนนักเตะให้ลงเล่นนะครับ นั่นก็คือ ในเรื่องของกองกลางนะครับที่ตอนนี้นะมีเยอะเลยนะครับคาดการณ์ว่าอินคายกุนโดกันจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ในตำแหน่งกองกลางนะฮะก็จะร่วมด้วยซิวาเดอะบอยและกุนโดกันนะครับส่วนตำแหน่งอื่นพร้อมรบหมดเลยนะฮะ ต่อไปเราไปดูทางฝั่งของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์กันหน่อยนะครับสตีฟคูเปอร์นะฮะ นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บมีอยู่2คนนะครับนั่นก็คือ มูซานิกาเอตานะครับแล้วก็โอมานริชาร์ดนะครับ2คนนี้ไม่มีนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะฮะ2คนไม่มีนะครับ สตีฟคูเปอร์นะครับก็คงจะยึด ชุดเดิมนะครับ ลงเล่นหลังจากที่ แพ้ให้กับสเปอร์มาในบ้านนะครับพวกเขาก็ยึดชุดเดิมนะครับ นี่คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเราไปดู 11 รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับท่านผู้ชมโดยเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะจะมาภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับก็จะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูแอนเดอร์ชอน มอเรสนะครับกองหลัง 4 คนนะครับทางด้านซ้ายสุดเป็นเจโกโกเมสนะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กใช้รูเบนดิอาร์จับคู่กับจอห์นสโตนนะครับขวาสุดก็จะเป็นเจ้าคานเซโลตรงกลางสนามนะครับแบร์นาโดซิวาทางด้านซ้ายนะครับอินคายกุนโดกันได้เป็นตัวจริงนะครับ ทางด้านขวาสุดเป็นเควินเดอบรอยนะฮะส่วนแนวรุกนะครับ drop ฮาแลนด์ไว้นะครับส่งฟิลโฟเดนทางด้านซ้าย แล้วก็จูเลียนอัลวาเรสตรงกลางนะครับแทนฮาแลนด์เลยนะฮะส่วนขวาสุดก็จะเป็นริยัสมาเลสนะครับ นี่คือฝั่งของเรือใบสีฟ้านะครับภายใต้ระบบ 4-3-3 ส่วนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับของกุนซือสตีฟคูเปอร์นะฮะจะมาภายใต้ระบบ 3-4-2-1 นะฮะ ก็ผู้รักษาประตูนะครับดีนแฮนเดอร์สันนะครับจากแมนยูนะครับกองหลัง3คนนะฮะโจวอร์เรต ขออภัยนะครับโจวอร์เรลนะครับ แล้วก็จะ สตีฟคุกนะฮะ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นนักเตะผิวสีนะครับก็คือ ขออภัยนะครับ เป็นนักเตะผิวขาวนะครับเป็นสกอตแมคคิน่านะครับกองหลัง3คน ส่วนตรงกลางนะฮะอัดแน่นไปเลยนะฮะทางด้านขวาเป็นเนโกวิลเลียมนะครับเพิ่งซื้อมาจากลิเวอร์พูลนะฮะ ขยับมาตรงกลางก็จะเป็นไรอันเยสนะครับ หรือไรอันเยเต้นะครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นเรโมฟอลเลอร์นะครับ ส่วนซ้ายสุดเลยนะฮะก็จะเป็นแฮร์รี่ท็อปฟอโลนะครับ แนวรุกนะครับใช้3คนนะฮะก็จะเป็นมอร์แกนกิฟต์ไวส์นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเบนเนตจอห์นสันนะฮะ ส่วนหน้าเป้าเลยนะฮะก็จะเป็นเจสซี่ลินกะนะครับจากแมนยูที่ซื้อมาภายใต้ระบบ 3-4-2-1 นะครับ ส่วนวิเคราะห์กันหน่อยท่านผู้ชม แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 2-0 ครับจากสื่อ ก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากที่ ตามทางฝั่งคริสตัลพาเลซ 2-0 แล้วกลับมาชนะ 4-2 เนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในแนวรุกนะครับยิงกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ อยู่ในบ้านเนี่ยแบเบอร์นะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยแพ้สเปอร์มา 2-0 นะครับสตีฟคูเปอร์ก็ คงจะ ให้แพ้น้อยที่สุดนะครับพูดง่ายๆนะครับ โดยสื่อมองว่าทางฝั่งของ แมนซิตี้นั้นอาจจะ rotation ก็เลยให้แค่สกอร์ 2-0 นะครับแต่แอดมินคิดว่าน่าจะต้านทานไม่อยู่น่าจะถึง 4-0 เลยนะครับมีโอกาสที่ฮาแลนด์จะได้ลงเล่นนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นตัวสำรองก็มีโอกาสได้ลงเพื่อที่จะ ทำสถิติการยิงประตูให้คว้าดาวซันโวนะครับเดี๋ยวต้องดูนะครับกับราคาที่ไหลค่อนข้างชัวร์นะครับว่าแมนซิตี้ชนะ 1.06 จ่ายแค่นี้เองนะฮะก็แบเบอร์อยู่แล้วนะครับตามหน้าสื่อส่วนแอดมินคงคิดว่าไม่รอดแน่นอนนะครับไม่มีมุมไหนเลยที่นอตติงแฮมฟอเรสต์จะมาแบ่งแต้มได้นะครับ สรุปนะครับลูกแรกไหลลูกแรกมาเร็วไหลแน่นอนนะครับคิดว่าน่าจะแพ้ถึง 4-0 ไม่ก็ 5-0 เลยนะฮะแต่สื่อให้ชนะ 2-0 นะครับก็ค่อนข้างมั่นใจคู่นี้ครับท่านผู้ชมกับเรทราคาที่ไหลไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ให้ 4-0 แล้วกันนะครับคู่นี้สำหรับแอดมินแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะนะครับ